เจริญธรรมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน อะไรหรือคือสาระ ของชีวิน พระมุนิน ทรงตรัสไว้ ให้ศึกษา สุตตะศีลจาคะ และปัญญา น้อมนำมา ฝึกปฏิบัติ ขัดเกลาใจ เมื่อสักครู่ได้แต่งกลอนธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องสุตตะ หรือการฟังการเรียนรู้การศึกษา เรื่องศีลความปกติทางกายวาจา และใจ เรื่องจาคะการแบ่งปันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เรื่องปัญญาความรอบรู้ในเรื่องราวของชีวิตความเป็นมาความเป็นไป ในเรื่องกฎแห่งกรรมการทำดี ได้ดีทำชั่วได้ชั่วหรือทำกรรมเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น ยกตัวอย่างว่าเรา ปลูกมะม่วงเราย่อมได้มะม่วงมันจะไม่เป็นทุเรียนอย่างแน่นอน ถ้าปลูกทุเรียนมันก็ต้องเกิดเป็นทุเรียนไม่เกิดเป็นเงาะ อันนั้นคือ ปลูกพืชเช่นไรได้ผลเช่นนั้น พบกับอาตมาภาพพระครูสังฆรักษ์สุริยาเตชวโรวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี สหรัฐอเมริกา ธรรมะเพื่อชีวิต ในช่วงบ่ายบ่ายสอง ของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเย็น ลบสามองศาเซลเซียสในช่วงบ่ายของวันนี้ หิมะก็ยัง เริ่มละลายเพราะว่ามีแสงแดดในช่วงภาคบ่ายของ วันอังคารวันนี้ ที่นำธรรมะในช่วง สายๆช่วงบ่ายๆ เพื่อนำมาบอกเล่าเก้าสิบให้ท่านทั้งหลายได้ รับทราบ ก็ เหตุเพราะว่าแต่งกลอนได้เมื่อสักครู่ว่าสาระของชีวิตเราคืออะไร พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ในวัตถิสูตร เกี่ยวกับเรื่องความเจริญของชีวิตหรือสาระของชีวิต ว่า มีสุตตะ มีศีลมีจาคะมีปัญญา อาตมาก็เลยมาแต่งไว้ว่า อะไรหรือคือสาระของชีวิน พระมุนิน ทรงตรัสไว้ให้ศึกษา สุตตะ ศีลจาคะและปัญญา น้อมนำมา เพื่อปฏิบัติขัดเกลาใจ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจท่ามกลางวิกฤตของชีวิตท่ามกลางวิกฤตของศีลธรรมในสังคม ขอให้มีความสุขกายสุขใจไร้โรค โชคดีมั่งมีร่ำรวยด้วยกันทุกท่านทุกคน เจริญธรรม